นี่หัวหน้าแก๊งอยู่ไหมครับหัวหน้าแก๊งอยู่ไหม
คุยแค่ไม่กี่คน
ครับผม
หัวหน้าแก๊งครับอันนี้ได้ทราบอะไรมาบ้างไหมครับได้ข่าวอะไรมาบ้างไหม
ข่าวเรื่องอะไรครับผม
เรื่องที่มีการ
ไม่
snipe stream แล้วก็ ไม่ได้ทำคนเดียวทำเป็นสองสามคนเลยอะ
ฮะของน้องผมเหรอ
เนี่ยถามเพื่อนผมก็ได้ครับ
ของคนในแก๊ง เขาส่งหลักฐานมาให้สภาละ
เออ อันนี้ไม่ยังไม่ทราบครับ
เนี่ยผมจะแจ้งว่าเนี่ยมันมีการคนในแก๊งทำแบบนี้นะ
อันนี้ผมยังไม่ทราบจริงครับมีผมขอดูได้ไหม ถ้างั้น
ได้ให้สภาให้เดี๋ยวให้สภาส่งให้ดูก็ได้
พี่เพชรมีรูปป่ะเดี๋ยวผมส่งให้เขาเองก็ได้หรือว่า
ครับผม
มี
ไม่มี
ไม่มีอยู่
อ๋อโอเคพี่
ส่งมาในสภาแล้วคือเอางี้คืออันนี้ฝั่ง NBA คือจะแจ้งหรือว่าจะเตือนหรือยังไงครับอันนี้ผมถามก่อนเพราะว่า
อันนี้อยากคุยครับเพราะว่าผมไม่อยากแจ้งอะไรหรอกผมเข้าใจว่าพวกคุณอาจจะยังไม่ชินในเหตุการณ์ที่แบบมีสตรีมเมอร์ในเมืองอะไรเงี้ยเข้าใจได้อันนี้มันเป็นเรื่องที่เข้าใจได้
เออ
แต่มันก็ไม่ควรจะไปเกิดกับคนอื่นนะในอนาคตหลังจากเนี้ยผมขอให้เคสเนี้ยเป็นเคสที่อยู่ในใจพวกคุณแล้วกัน แต่ถ้าพวกคุณไปทำอีกเนี่ยผมก็ไม่รับประกันแล้วว่าผมจะแจ้งหรือไม่แจ้ง
อ๋อโอเคได้ครับผมจริงๆผมก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าใครแบบไป
แล้วก็เรื่อง
stream snipe เพราะว่า
เดี๋ยวถามสภาส่วนตัวก็ได้ครับสภามีรูปอยู่
ได้ได้ครับได้ครับ
แล้วก็มีออกเกมต่อหน้าด้วยอะไรเงี้ย
อันนี้ผมพอจะทราบอยู่ครับไอ้เรื่องออกเกมนะไอ้แต่เหมือนผมให้น้องเขาถามอะเพราะว่าผมไม่ชัวร์ว่าเห็นหรือเปล่าหรืออะไรยังไง
อ่าเนี่ยอันนี้
คือถามมา
คือเหมือนเอ้ยเดี๋ยวกูพูดเองคือเหมือนผม เขาเล่าให้ฟังว่าเหมือนเขามาที่บ้านใช่ไหม และเหมือนเออเขาเข้าไปปุ๊บเขาไม่เห็นใครปุ๊บเขาก็ตอมอแล้วพอไอ มีคนโพสต์ไอทวิตว่าอะไรคิวคิวอะไรสักอย่างเนี่ยผมจำไม่ได้ นั่นแหละครับแล้วคือน้องผมคนหนึงก็โพสต์ถาม แต่เขาก็ไม่ได้ตอบไม่ได้อะไรเขาก็ถามว่าอะไรรอแล้วยูจะไปและไอจะอยู่ได้อะไรไม่รู้สักอย่าง ผมเลยไม่ทราบว่าเออออกเกมต่อหน้าหรือยังไง
อืม ผมส่งไปส่วนตัวแล้วนะแล้วก็
ครับ
อีกอย่างหนึ่งนะครับเห็นเมื่อวานฝั่งคาบุกิส่งรูปมาให้ผมเหมือนกันเมื่อวานผมน่าจะคุยกับเจสไปแล้วใช่ไหมเมื่อวานผมน่าจะคุยไปแล้วเบื้องต้นว่า มีกรณีที่ฝั่ง NBA
อุ้มในน้ำใช่ไหมครับ
ว่ายน้ำใช่ใช่เป็นว่ายน้ำเลยนะ
อ่าโอเค อ่าครับครับครับ
ไม่ใช่ นั่นแหละเลยแบบงั้นผมเตือนเรื่องนี้ด้วยละกันเพราะว่าเขาแจ้งแต่
ได้ครับได้
ได้ครับ
เมื่อวานผมก็บอกเจสไปแล้วเบื้องต้น
แต่นี้เรื่อง snipe หรือว่าเรื่องอะไรสำคัญนะ
ใช่มันก็ใหญ่กว่าใช่
สำคัญนะอันนี้ผมว่าสำคัญนะอย่า ถ้าแบบอยากสนุกจริงๆอ่ะไม่ต้อง snipe หรอกเล่นปกติอ่ะคุณได้ลุ้นด้วยได้รู้แบบได้รู้หน้าเกมอะได้รู้ว่าผมจะทำอะไรได้รู้ว่าแบบ ผมจะแก้เกมคุณยังไงหรือว่าอะไรยังไงเงี้ยมันน่าจะมันกว่านะ
อืม
ได้
นี่ก็ถือเป็นเรื่องใหญ่
ผมเห็นแล้ว
คืออยากรู้ใครอ่ะเพราะว่าเรา อันนี้
ไม่ผมเห็นแล้วพี่ผมเห็นแล้ว
อาจจะมีเด็กน้อยมีอะไรอย่างเงี้ยคือเขาอาจจะแบบตอนโดนอุ้มเขาก็อาจจะเปิดดู
โอ้โหอันนี้ไม่ได้เลยอันนี้ยิ่งไม่ได้เลย
เข้าใจเดี๋ยวผมจะต้องไปเตือนน้องๆอ่ะ
ได้ครับได้
ขอโทษที
ได้ไม่มีปัญหาผมเข้าใจผมเข้าใจผมเข้าใจ
นิดนึง
ผมเข้าใจผมเข้าใจผมเข้าใจทุกคนในเมืองนี้หมดแหละว่า มันยังไม่ชินอ่ะเข้าใจได้ครับ
บางทีเขาชอบคุณอย่างเงี้ยเขาก็แบบไปนั่งดูอะไรเงี้ยเขาแค่ไปนั่งดูเฉยๆครับ
ไม่แต่มัน มันไม่ได้เดี๋ยวผมไปเตือนให้
ยังไงก็ไม่ได้ครับ
ครับ
อย่างนี้อันนี้แต่ว่า ผมต้องบอกอย่างนี้ว่า stream snipe ยังไงถ้าคุณเล่น story ยังไงก็ไม่ได้อยู่แล้ว ในกรณีที่เป็น story ของคุณ แต่ถ้าแบบเอ้ยมันแค่ไปดูนู่นนี่นั่น อันนั้นมันก็เป็นส่วนหนึ่งของการดู แต่ว่าอันเนี้ยมันคือ story ที่พวกคุณเล่นร่วมกัน
ใช่ใช่มันเล่นร่วมกัน
ยังไงมันไม่ได้อยู่แล้ว
โอเคครับ
แต่ถ้าฟาร์มอะไรเงี้ยมันก็เปิดได้ไม่มีปัญหามันไม่ได้ส่งผลกระทบต่อสตรีมเมอร์มันก็ทำมันทำได้แหละมันไม่มีใครรู้หรอก ถ้าคุณมันทำกันบ่อยมันคือมันทำกันเยอะเรื่องมันคือเรื่องปกติครับเวลาฟาร์มมันก็เปิดอะไรดูอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าแบบถ้าตีกันเนี้ยเอออย่าเพิ่งดูเลย ไม่ค่อย
เดี๋ยวจะเตือนน้องๆให้นะครับ
ได้ครับได้
ใช่ขอโทษทีครับ
ได้ครับได้ได้
อ่ะมีเรื่องไหนอีกไหมจะได้ปล่อยเริ่ม story แล้ว
เนี่ยเดี๋ยว
เดี๋ยวเรื่องเล่นมึงว่าไงเรื่องเล่นที่มึงคุยเมื่อวานเนี่ยหรือว่าไง
เออแล้วทำไมไม่ค่อยเข้ามาเลยครับวันเนี้ย วันนี้ก็วันหยุดนะ
มาครับมา
แต่ว่าแบบ
แต่ว่า
ผม
นี่เนี่ยเขารอเต็มที่อะ
ไม่เจอ
รอเปิดไฟอยู่แล้ว
ได้ครับได้ครับได้ได้
แต่หมายถึงว่าช่วง
เอาวันนี้วันศุกร์
เมื่อวานเขาเล่นถึงเที่ยงคืน
เรียนอะไรอย่างเงี้ย
มั้งเมื่อวานเนี่ย
แต่ถ้าผมรู้สึกว่ามีตำรวจมีเรื่องจะคุย
อ๋อได้ครับได้เดี๋ยวรอ
เดี๋ยวหนูไปเรียกเขาเข้ามาเลยนะ
ไอตอนตามมาเลย ทีเดียวเลยจะได้ก่อนเริ่มจะได้สนุกกัน
มีเรื่องอะไรอีกป่ะ
ไม่มีก็เรื่องคนเนี่ยแหละก็เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์น่าจะเยอะขึ้นครับเพราะว่าหยุดหมดแล้ว
ได้ครับได้ได้
ครับผม
เอาว่าหมีว่ามา
คุยกับ MA เฉยพี่ เรื่องเมื่อวานที่ ใส่หน้ากากแล้วขอไม่ให้ใส่ค่าปรับอะครับ
ครับ
มันไม่ได้นะครับจริงๆจะเป็นใส่ปรับเหมือนเดิม
อ๋อ
ที่มีคนมาขอเรื่องใส่หน้ากากที่ไม่ให้ใส่ค่าปรับอะครับ
แต่ว่า
เห็นพูดในวอลอยู่
บางทีแบบอยากใส่แบบเป็นแก๊งอะไรเงี้ยเพื่อแบบปิดหน้าปิดตาเวลา
ใช่ใช่
fight อะไรเงี้ยครับตำรวจอันนี้คือแบบบางทีมันถอดไม่ได้ครับอะไรเงี้ยเวลามันโดนไปกดปล้นเขาแล้วมันถอดไม่ได้อะไรเงี้ยครับแล้วใส่ชุดแก๊งอยู่ด้วยอะไรเงี้ย
ใช่ผมบอกอันนี้
ก็คิดว่าจะหยวนได้หน่อย
ใช่
เพราะบางที
อันนี้
แก๊งหนึ่งโดน
อันนี้ผมเข้าใจนะ แต่ว่าเห็นผมได้ยิน
เข้าใจในมุมแก๊งนะเพราะว่าแบบ
วอแต่เมื่อวานแต่ว่าอันเนี้ยผมว่าถ้าเราจะปรับเปลี่ยนตอนเนี้ยผมว่าไม่ได้ เราต้องปรับเปลี่ยนใช่ใช่ใช่ถ้าโหวตอะได้
ถ้าเราโหวตผ่านสภาแล้วแบบเป็นเรื่อง
เนี่ยเดี๋ยว
เล่นระหว่าง story อย่างเงี้ยถ้ามี story
งั้นเดี๋ยวผมเพิ่มเรื่องนี้ไปด้วย
ได้เดี๋ยวพอมีเดี๋ยวเราค่อยมาโหวตกันก็ได้ว่า
ลองโหวตมาก็ได้ครับ
ได้ครับได้ครับ อันนี้กะเอาส่งให้ตำรวจมาโหวตอยู่แล้วล่ะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะหาอภิสิทธิ์เกินไป
ใช่ครับเดี๋ยวลองให้ทุกแก๊งโหวตเลยก็ได้เพราะทุกแก๊งส่วนใหญ่ที่เล่นกันผมเห็นใส่ทุกคนแหละ
ใช่ ได้ครับได้ได้
ครับผมมีแค่นี้แหละครับ
ขอบคุณครับ
เออผมมีเรื่องถามนิดนึงได้ไหมคือตอนนี้ผม
ครับผม
สับสนอยู่เหมือนกันเรื่องไอ มอไซค์อะครับคือผมยังไม่ค่อยเคลียร์เรื่องของมอไซค์เท่าไหร่
ว่า
เหมือนไอ้ story เนี่ยมันห้ามใช้มอไซค์เล่นถูกไหม
ใช่ยกเว้นกรณีแหกคุก
ใช่ใช่
อ๋อเอาโทษทีครับผมไม่รู้
ผมก็เลยงงไม่ผมก็ไม่รู้ครับบางทีผมก็ขับอะไรเงี้ยแล้วไปพาวอะไรเงี้ยเดี๋ยวผม
เออใช่ใช่ผมก็ใช้ผมใช้แค่ไปพังงั้นเลยแค่นั้นเลย
อ๋อ
ใช่
คือ เนี่ยอันนี้ผมเข้าใจนะเข้าใจทั้งคู่เลยว่ามันเป็นมอไซค์ในการเล่นแต่ผมมองว่าถ้าอย่างนั้นอ่ะมอไซค์เอาไปเบิกอ่ะ มันใช้เอาไปอุ้มไม่ได้แต่ถ้าสมมติคุณจะเอาไปเบิกอันนั้นได้แต่ถ้าคุณไปเจอกับอีกฝั่งหนึ่งอ่ะโดนบัมชนอันนั้นคือคุณต้องรับสภาพ
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อคือ
อย่างนั้นดีกว่า
ทำได้แต่ว่าใช้อุ้มไม่ได้อย่างเดียวใช่ไหมครับเพราะมันแรงเวอร์เนาะ
ใช่ครับใช่ ใช่ถูกต้อง
ได้ครับได้ได้อ๋อโอเคเข้าใจละ
ผมว่าอย่างนั้นดีกว่าไหมเพราะว่าถ้าเจอบัมเลยอย่างนั้นผมว่าดีกว่า
ใช่ถ้าพาวถ้าอะไรถ้าขับไปพาวอะไรเงี้ยไม่น่ามีปัญหานะครับ
จะได้ไม่มีปัญหาใช่
แต่ถ้าไป
เอ่อ
ใช่
ช็อตเจอกันแล้วชนกันก็ไม่เป็นไรน่าจะไม่ผิดนะครับ
ใช่ครับก็ fight กันตรงนั้นเลยอยู่แล้วมันถ้าเจอกันอ่ะใช่
อ่าใช่ครับ
แล้วก็เรื่องพาวรถน่าจะเคลียร์กันได้อยู่ก็แค่เอามาคืนใช่ไหมเพราะว่าบางทีผมแบบว่าตีกันล้มหมดอะไรเงี้ยบางทีโพสต์ไปบางทีผมก็ไม่เห็น อะไรเงี้ยครับ
อันนี้ผมมีเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งจะแจ้ง
ครับ
เรื่องใช้ปืนยิงตำรวจนะครับตอนนี้ตำรวจจะปรับเป็นแค่ค่าปรับ20,000นะครับแล้วก็ยึดกระสุนในรังเพลิง
อ๋อโอเคครับ
เพราะว่าเมื่อวานมีใน NBA คนหนึงถามมา ใช่ไหมเรื่องค่าปรับที่มันสูงเกิน
ครับครับพี่ครับผมเองครับพี่
อ๋อ
นั่นแหละครับเพราะว่าตอนนี้มันจะปรับเป็น ขัดขวางนั่นแหละครับแต่เป็นใช้ปืนมันจะโดนเป็น20,000
ครับ
อ๋อ
ครับผม
เพราะตอนแรกมัน100,000ครับ ปรับลงมาเพราะมันเป็นการบัมแบบไอ้ตำรวจสามารถบัมได้เลยไงครับตอนนี้
อ่าใช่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 
ผมเลยให้ปรับลงมาแล้ว
โอเคครับได้ขอบคุณครับ
ครับผมครับ
บอกทั้งสองแก๊งเลยนะครับ
เมื่อวานสองเคสที่
ทั้งคาบุกิด้วย
ครับผม
เอารถมาคืนแล้วก็เขาปลดล็อกค่ะ
อ่ะโอเคมีเรื่องอะไรไหมไม่น่ามีเนาะผมจะปล่อยแล้วก็10 นาทีแล้วกันครับในการออกนอกสภา
เมื่อกี้มีเรื่องไอ้พาวรถครับอยากให้แบบโพสต์กันบ่อยๆหน่อยอะไรเงี้ย
อ่า เมื่อวานนะคะเหมือนเรื่องที่พาวรถแล้วเอารถไปคืนนะคะเห็นน้องบอกว่าเอารถมาคืนแล้วกดล็อกรถ อย่างนี้ได้ไหมอะคะคือตอนที่น้องได้มารถมันไม่ได้ล็อกอะค่ะ
อ๋อเหรอ
ขั้นไหนขั้นไหน
อ่า ในมุมผมนะคือน้อง
อ่าคันลัมโบสีขาว
แป๊บนึงนะครับน้องผมบอกว่าตอนที่คุณขโมยขึ้นพอดีอ่ะน้องผมล็อกครับ
แลมโบขาว
ตอนนั้นนะแบบตอนขโมยนะ
คือไม่ เขาลงรถขึ้นรถได้ปกติไงตอนที่เขาใช้อ่ะครับ
อ๋อ
ตอนเอามาคืนคือเอาล็อกมาคืนแบบล็อกมา
อ๋อไม่เดี๋ยวบอกให้เดี๋ยวบอกให้เดี๋ยวบอกให้ไม่เป็นไร
แต่
ครับโอ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวบอกให้
โอเคโอเคโอเค
เคครับ ครับน่าจะไม่มีอะไรครับแค่นี้
ได้ครับโอเคครับ
โอเคครับแยกได้เลยเดี๋ยวผมประกาศเริ่มให้ครับ
โอเคครับ
ขอบคุณ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณ
ค่ะ
ครับ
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 เต็ม
ขอบคุณครับ
ครับครับแยกย้าย
ตัวเลยข้างนอกเต็มตัวเลยข้างนอกเต็มตัวเลย
ครับขอโทษที่เรื่องที่เกิดขึ้นนะครับ
ครับผม
ครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ไปไป